AC Superbike
Z900 SE ปี 2019 ฉายาของคันนี้นะคะก็คือ Super Naked ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 4 สูบเรียง 4 จังหวะ ขนาดเครื่องยนต์ที่ให้มานะคะ 948 ซีซี กำลังเครื่องยนต์ที่ได้ 125 แรงม้าที่ 9,500 รอบต่อนาทีค่ะ ระบบเบรก ABS โช้คหน้าแบบ Upside Down ด้วยโครงสร้างเฟรมใหม่ที่มีน้ำหนักเพียง 13.5 กิโลกรัมทำให้รถคันนี้นะคะ มีน้ำหนักเพียง 210 กิโลกรัมค่ะ เรามาดูอุปกรณ์เสริม 8 ชิ้นที่ติดตั้งมาเฉพาะ Z900 SE กันนะคะ มีชิวหน้า ฝาครอบเบาะท้ายแบบที่นั่งเดียว Single Seat Cover ช่องจ่ายไฟ DC การ์ดหม้อน้ำ สไลเดอร์กันล้ม แหวนกันเครื่อง กันล้มหน้า แผ่นกันรอยขีดข่วนถังน้ำมันเชื้อเพลิง และแผ่นกันเขาลื่น ชุดแต่งที่มากับคันนี้นะคะ มีท่ออะคา กระจกปลายแฮนด์ อุดกระจกไทเท ท้ายสั้น MAD พร้อมไฟส่องป้าย กันดีดหลังเคฟล่า หากใครมองหารถที่มีน้ำหนักเบา คล่องตัว เต็มเปี่ยมไปด้วยสมรรถนะ รับรองคุณจะตกหลุมรัก Z900 SE คันนี้แน่นอนค่ะ ที่สำคัญนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์และค่าจัดไฟแนนซ์ค่ะ อย่าลืมส่งกำลังใจมาให้แชมป์กันเยอะๆนะคะ ใครชอบรุ่นไหนเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลย เดี๋ยว AC จัดให้ค่ะ ทิ้งท้ายไว้หน่อยนะคะ ที่ AC Superbike เนี่ย มีบริการไฟแนนซ์ทั่วประเทศเลยค่ะ ใครติดแบ็คลิสต์ติดบูโร ไม่มี statement ก็ออกได้ค่ะ และถ้าใครไม่มีคนซ้อนท้ายนะคะ มาทางนี้เลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย
หากคุณเป็นคนหนึ่งที่หลงใหล และกำลังมองหาบิ๊กไบค์ในสไตล์คุณแล้ว ก็อย่าลืมติดตาม AC Superbike ทุกช่องทาง เพื่อเจอรถที่ใช่ก่อนใคร